สวัสดีครับ จัดอันดับกลับมาอีกแล้วนะฮะ แต่ครั้งนี้แค่ห้าก็พอห้านี่ก็ถือว่าเจ็บปวดหัวใจมากแล้วนะครับอ่าที่ต้องใช้ว่าห้าอันดับมองบนก็คือว่ามันเป็นความไม่ประทับใจแรกแล้วกันอ่าอย่างคราวที่แล้วสิบอันดับเนี่ยมันเป็นความประทับใจแรกที่เห็นปุ๊บแล้วชอบเลยเห็นปุ๊บรักปั๊บเลยรักแรกพบส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นไม่ปลื้มแรกพบนะฮะก็คือเห็นแล้วก็แบบว่าฮะ ฮะ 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 หืม อะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้เราพูดถึงแค่ในแง่ของดีไซน์นะครับเราจะไม่ได้ไปพูดว่าการที่ เห็น movement ของเขาแล้วเห็น action อะไรของเขาแล้วแล้วแล้วมันเป็นยังไงนะครับเอาแค่ดีไซน์แล้วเห็นแล้วต้องเหอ นะฮะอ่ะ มาอย่ากันนั้นเลยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับที่ห้า อันดับที่ห้าก็คือ Kamen rider Geo Trinity Form นะครับผมคือแบบ เอาจริงตอนตอนที่เป็น Geo ร่างแรกเนี่ยเราเราไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ จี โอ ทู เนี่ยสวยรู้สึก จี โอ ทู เนี่ยสวยเลยนะครับผมก็อ่ะ จี โอ ทู แล้วก็รอดูต่อไปว่าอะไรอ่ะก็หนึ่ง สองแล้วก็มาเป็นสามพอสามเป็น Trinity Trinity ก็คือเขาเอาแบบไรเดอร์สามคนนะมารวมกัน จี โอ อยู่กลางเกตอยู่ขวา Watch อยู่ซ้ายอะไรอย่างงี้นะฮะแต่พอรวมกันปั๊บแล้วแบบมันแบบ อ่า ฉันไม่มีคำพูดเลยอ่ะเออเพราะ เขาเข้าใจในในคอนเซปต์ว่า <laughs> Trinity ก็คือเอาสามคนมารวมเป็นหนึ่งเนี่ยเข้าใจได้เว้ยแต่ ก็หนึ่งสองสามแปะเงี้ยแล้วที่แปะคือที่แปะอย่างเจ็บปวดรวดร้าวก็คืออีกสองคนอ่ะแม่งแปลงร่างเป็นซีกซ้ายซีกขวาเป็นแบนแล้วหน้ามันก็แปะปึ้งแล้วก็เป็นลายตัวร่างแปะหน้าแปะปึ้งแล้วก็เป็นลายตัวหน้าอยู่นี่นะ แต่เหมือนกับว่า ตรงข้างๆแถบมันเป็นแถบมันกลายเป็นแถบนาฬิกามันก็จะมีแถบนาฬิกามาแปะสองข้างด้วย เป็นหูสองข้างที่ไม่เหมือนกัน ไอ้ความไม่เหมือนอ่ะนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเท่ากับ <laughs> มึงเอามาแปะแล้วเอ๊ะทำไมเรารู้สึกว่ามันไม่ลงตัววะเออทำไมเรารู้สึกแบบ อืม เออ เออไม่รู้จะอธิบายยังไงจริงๆจริงๆ พยายามมองหาความสวยปกติเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นดีไซน์ตัวในซีรีส์เนี่ยบางทีดีไซน์ตอนที่ใส่สูท actor มันอาจจะดูไม่สวยนะไอ้พวกดีไซน์ประหลาดเงี้ยแต่พอทำเป็น Figuarts แล้วมันก็จะสวยแต่ตัวนี้เป็น Figuarts แล้วก็ทำไมก็ยังไม่รู้สึกว่าสวยวะ เออ อันดับที่สี่ Kamen Rider Fourze Magnet State นะครับ คือร่างจะบอกไงดีซีรีส์เนี้ยซีรีส์เนี้ย ตอนที่มันเปิดภาพแรกโฟเซออกมานะ หลายๆคนก็ไปล้ออ่าหัวจรวดมั่งไอหัวหน่อไม้นั่นโน่นนี่ผมไม่มีปัญหาเลยนะผมไม่มีปัญหาเลยผมโอเคเออโอเคถือว่าแปลกตาดีกับการที่ทำไรเดอร์สีขาวนะฮะไรเดอร์สีขาวตาสีส้มหัวเป็นทรงจรวดก็คอนเซ็ปต์มันเกี่ยวกับอวกาศหัวจรวดอันเนี้ยผมรับได้ไม่มีปัญหาเลยแล้วก็พอเปิดภาพเต็มตัวมาเนี่ยก็เห็นดีไซน์ทั้งตัวปุ๊บก็อ่าโอเคดูแล้วมันมีแบบว่าแนวคอนเซ็ปต์แบบชุดมนุษย์อวกาศอะไรเงี้ยชุดอวกาศเอามาผสมกับอะไรไอ้สัญลักษณ์เกมอะไรอย่างงี้นะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะเข็มขัดจะใหญ่ไปหน่อยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะมันต้องเสียบไอ้สวิตช์ตุ้ยๆนั่นนะใส่ลงไปนะครับแต่ ร่างอื่นๆในซีรีส์เนี้ย มันไม่สวยเลยอ่ะเอออ่ะ Elect State ร่างสีทองมีหนวดด้วยหลายสายฟ้ามันเป็นหนวด ก็ รู้สึกว่าไม่สวยไม่สวยแต่แต่ก็ก็เฉยๆก็ยังไม่ได้อะไรมาเป็น Fire State ก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะฮะกับปืนหวออะไรของเขานะแต่ก็รู้สึกก็ ก็เฉยๆอีกแต่พอมันมาเป็นแมกเนตเท่านั้นแหละ <laughs> โหมันโตๆอ่ะมันก็ยังเป็นชุดมนุษย์อวกาศอยู่อ่ะแต่ว่ามันก็หัวหัวมันโตๆแล้วพอด้วยความที่พอมันใส่อ่ะมันจะไม่เหมือนของเล่นถ้าของเล่นเนี่ยทรงมันมันสวยเพราะว่ามันปรับทรงได้แต่พอมันเป็นคนใส่จริงนะฮะเราจะเห็นว่าไหล่มันอยู่ตรงเนี้ยแล้วเกราะเนี่ยมันไปทับตรงไหล่ใช่ป่ะมันเป็นไหล่ไหล่ที่หนึ่งอยู่ตรงนี้มันมีเกราะเป็นไหล่ที่สองอยู่อันนี้แล้วขึ้นมาเพื่อที่จะรับปืนใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วหัวหัวมันก็จะเริ่มจากตรงนี้ซึ่งไอ้ลูกตาของ suit actor ก็จะอยู่ตรงคอแล้วก็มันจะเป็นหัวสีดำๆขึ้นไปมีตาสีส้มอันใหญ่ๆตรงนี้ <laughs> เออ เออรู้สึก เออรู้สึก balance ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็สงสารคนใส่บอกไม่น่าจะหนักไหล่น่าดูเหมือนกันนะฮะ ก็ หลายๆคนก็เรียกว่าไอ้ร่างแมวน้ำเพราะว่ามันจะหัวหน้ามันจะดำๆหมดแล้วหัวมันมนๆอ่ะมนๆเหมือนแมวน้ำอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เออ ใช้คำว่าแปลกตาดีนะฮะแปลกตาดีแต่ก็ไม่ไม่ค่อยปลื้ม นะครับไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะฮะก็เลยเอออ่ะอ่ะ เอามาไว้เนี่ยละกัน ไปอันดับต่อไปเลย อันดับที่สาม Kamen Rider Drive นะครับอ่ะหลายคนอาจจะสงสัยเฮ้ย Drive มันมีร่างที่แบบไม่ปลาปลื้มด้วยเหรอมีนะมันมีอยู่ร่างเดียวเลยที่ผมไม่ปลื้มมันเลยนะฮะนั่นก็คือ Type Dead Heat นะครับ Type Dead Heat ก็คือ Type ที่มันเป็น เป็นรถกับมอเตอร์ไซค์รวมกันนะที่มันเหมือนมอเตอร์ไซค์มี sidecar แล้วก็พับกรึบนะครับ <laughs> เห็นแล้วก็โอ้โห มันคือการเอาเอา Rider Mach กับ Rider Drive มารวมกันก็คือใช้ bodysuit ของ Mach แล้วก็ใช้เกราะอกของ Drive นะฮะแล้วก็หัวหัวก็เขาจะสับสับหน้ากันอ่ะหัวหน้านึงจะเป็น Drive หน้านึงจะเป็น Mach อะไรเงี้ย ก็ เห็นแล้วรู้สึกมันมันมันตัดแปะมากเลยอ่ะเออคือเรา เราเราเห็นร่างอื่นๆมาเนี่ยเรารู้สึกเฮ้ยมันก็โอเคหมดนะเว้ยไม่ได้มีปัญหาจะเป็น Type Y Type Technic อะไรอย่างงี้นะไม่ได้เป็นปัญหาเลยแต่พอมันมาเป็นเป็น Dead Heat อ่ะชื่อมันโคตรโหดเลยนะ Dead Heat นะเว้ย แต่ แต่อ้าวเห็นแล้วไอตัวชิปคามันเป็น มันเป็น sidecar แล้วก็พับอ๋อรวมพลังกันแต่ไม่คิดว่ารวมพลังกันพี่จะเอาชุดมาปะกันรวมกันอย่างเงี้ยแบบอ๋อ อ๋อแล้วคือมันมันออกทรงขาวทั้งตัวใช่ป่ะขาวแล้วก็แบบว่าคลิปดำฟ้าแดงอะไรเงี้ยแล้วแม่งไปเอาเกาะสีแดงได้มาใส่ป้ามาติดลูกกระล้อตรงนี้ไว้อีกหน่อยนึงนะเออเออ เออเออ เออไม่ดีไซน์ คือไม่ดีไซน์ใหม่ไม่ว่านะคือมึงย้อมในเรื่องนี้ก็ประมาณนึงแหละมึงทำแค่หัวใหม่แต่ แต่ดูแล้วมันไม่ลงตัวว่ะคือบางคนอาจจะชอบนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมเลยล้วนๆเลยนะไอการจับอันดับแน่นอนอ่ะช่องไหนจัดอันดับนะมันก็เป็นรสนิยมและความรู้สึกของช่องนั้นนะอันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมไม่ชอบ ทำไมผมไม่ชอบเพราะว่าผม ผมรู้สึกว่ามันขาดขาดเกินเกินว่ะมันมันตัดแปะแบบไม่ เออจะใช้คำว่าไม่ลงตัวก็ไม่ไม่เชิงนะแต่ว่ามันตัดแปะอย่างไม่ได้ไม่ได้อืมสนใจการจัดวางสีอะไรอย่างนี้อ่ะนะเออซึ่งจริงๆแล้วถ้าหากว่ามัน มันเลือกทำจัดวางสีให้ดีกว่านี้เราล้างสีทิ้งเลยนะไอ้ bodysuit สีขาวไอ้เกาะสีแดงล้างทิ้งอ่ะ แล้วพยายามวางตำแหน่งสีให้มัน matching กันอ่ะมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่นี่คือ ไม่อยากจะด่าว่ามักง่ายหรือเปล่านะเพราะว่ามันก็แค่เอาอย่างที่บอกเอา bodysuit มักมาแล้วใส่เกาะได้ปั้งเปลี่ยนหัวใหม่เอาลูกกระล้อติดข้างนึง จบเลย แล้วแบบ อ่าได้แต่บื้อ เออ นี่สามตัวนี้ก็แบบว่า เอ้ยยังเหลืออีกสอง ยังเหลืออีกสอง จะใช่อย่างที่คุณคิดกันหรือเปล่าไปไปไปที่อันดับต่อไปเลย อันดับที่สอง Kamen Rider Decade Complete Form ครับ ยังเป็นแค่ Complete อยู่นะฮะยังใช้การ์ดสิบใบอยู่นะครับ คือ ตอนที่เป็น Decade อันแรกเนี่ย ตอนที่ร่างมันเป็นสีมาเจนต้าเนี่ยซึ่งซึ่งตอนแรกที่เขายังไม่บอกว่าเป็นมาเจนต้าเนี่ยเราก็เรียกว่าไรเดอร์หนมเย็นนะสีชมพูอะไรอย่างงี้นะฮะ อันนั้นก็รู้สึกเอ๊ะเอ๊ะชิงแปลกแล้วนะเพราะว่าที่ผ่านมามันไม่เคยมีการใช้ไรเดอร์สีชมพูนะ ถึงแม้ว่าจะเรียกมาเป็นมาเจนต้าก็เถอะอ่าซึ่งไอ้มาเจนต้าเนี่ยมันเป็นสีที่อยู่ในแท้งสีนะฮะถ้าใครที่ทำกราฟิกก็จะน่าจะเข้าใจกันดีมันจะมีเฉดสีก็คือ อาร์ จี บี คือ Red Green Blue กับ ซี เอ็ม วาย เค ซี เอ็ม วาย เค ก็คือไอ้ magenta cyan yellow black นะฮะ มันเป็นแบบ transparent มันก็คือมันใสนะฮะถ้าเกิดเราแบบว่าเอาพู่กันจุ่มแล้วมาปาดเนี่ยมันจะออกสีชมพูอ่ามันจะออกสีชมพูเป็นมาเจนต้านี่แหละมันจะไม่ใช่แดงนะฮะแต่ถ้าเกิดอ่ามันเราทาซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ย มันทับไปเรื่อยๆพอมันหนาพวกนี้มันจะกลายเป็นสีแดงอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็ก็ก็เลยอ่ะไม่มีปัญหาโอเคไม่ได้มีปัญหากับเรื่องสีนะฮะแล้วก็เขาก็เป็นไรเดอร์คนแรกนะที่แบบ สิบตัวเอามาปรากฏในเรื่องเดียวถึงแม้ว่าจะเป็นคนละคนก็เหอะอ่ะ ถึงแม้จะเป็นโลกคู่ขนานก็เหอะแต่การได้เห็นแบบไรเดอร์มาร่วมพลังกันอะไรเงี้ยเพราะว่าใน gen เฮเซเนี่ยมันไม่เคยมีใช่ป่ะแต่ละเรื่องมันเป็นเอกเทศมากนะฮะมีเพียงแค่คูกะกับอากิโตะที่มีจุดเชื่อมโยงน่าจะเป็นจักรวาลเดียวกันเพราะว่ามันมีการอ้างอิงถึงกันในตอนแรกนะฮะ นอกนั้นมันไม่มีเลยเพราะฉะนั้นพอดีเคดมันเป็นอย่างนี้เราก็แบบโอ้โห ก็รอดูร่างสุดยอดเลยพอร่างสุดยอดมานั่นแหละ ไม่มีปัญหากับจุดอื่นเลยนะปัญหามีอยู่จุดเดียวก็คือการวางเอาการ์ดไปแปะคือก็ก็พี่มีพี่มีตลับการ์ดที่เป็นปืนเป็นดาบด้วยพี่มีตลับการ์ดแล้วพี่จะเอาการ์ดมาแปะโชว์ทำไมวะไม่เข้าใจตรงเนี้ยไม่เข้าใจตรงนี้แล้วก็แต่พออ่ะเห็นเห็นมัน พอเห็นมันแปลงร่างโอเคมันใช้ K-Touch ใช่ป่ะมันเป็นแบบ touch screen นะฮะก็เวลาเขาใช้ท่าไม้ตายเขาก็จะจิ้มรูปรูปลูกพี่มันทำให้เราพอเข้าใจได้ในระดับหนึ่งเข้าใจได้ว่ามึงเป็น touch เพราะนั้นก็จะแปลงเป็นใครก็ touch คนนั้นปั๊บแล้วมันก็จะพลิกเป็นโลโก้ตอนเป็นโลโก้เราโอเคเรารับได้นะเว้ยแต่พอมันพลิกกลับมาเป็นหน้าเรารู้สึกแบบ ทำไมแบบ จริงๆแล้วพี่อ่ะเคยทำอะไรให้มันได้แยบคายกว่านี้ทำไมอันนี้พี่ถึงทื่ออย่างนี้เราทำไมมันถึงไม่ค่อยแยบคายเลยวะ แล้วเขาก็เขาไปแม่งก็เสือกมีรูปตัวเองอยู่ตรงกลางกระบาลนี่แบบ อ่าอ่า อ่าเห็นแล้วอ่ะ อันอันนี้น่าจะนอกจากมองบนแล้วน่าจะถอนหายใจด้วยนะฮะว่า ดูยันจบแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงความสวยงามเลยอย่างที่บอกถ้ามันเปลี่ยนแบบมันพลิก การ์ดให้กลายเป็นรูปโลโก้แทนเนี่ยเออเราเราจะรู้น่าจะรู้สึกดีกว่านี้นะฮะ เออ พอแล้วพอแล้วอย่าให้พูดเยอะกว่านี้เลยไปไปที่ อันดับสุดท้ายกันเลย อันดับที่หนึ่ง อันนี้อันดับที่หนึ่งนี่ สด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 ด้วยไม่ใช่สุดอย่างเดียวสดด้วยนะฮะก็คือ Kamen rider Live Evil Mega Black ครับผมจาก วี ซี เน็ก นะฮะหรือ Win Cinema นะครับผมหรือว่าบางคนก็เรียกมันว่า Live กับ Evil ร่างรถสิบล้อนะฮะ คือ Live กับ Evil เนี่ยอาเบดเดิมของเขาก็จะเป็นสี เงินเงินเขียวเขียวใช่ป่ะ Evil มันก็จะเป็นเงินเขียวดำพอมันเป็น Live มันก็เปลี่ยนจากสีดำให้กลายเป็นสีขาวก็เงินเขียวขาวหรือว่าอ่าว่ากันรวมๆก็ต้องบอกว่าสองตัวเนี้ยก็จะคือเบสมันก็คือสีเงินสีเขียวนะฮะ ทีนี้ในความเงินเขียวดำเงินเขียวขาวพอมันมาเป็นไอ้ Mega Black นะฮะอาจจะเพราะว่าไม่รู้ว่าไปเอาเข็มขัดรีไวซ์มาใช้หรือเปล่านะครับมันก็เลยต้องมีแถบสีชมพูโผล่มาซึ่งแบบไอ้เขียวเนี่ยเขียวของเขาก็จะเป็นเขียวออกมิ้นท์หน่อยนะอ่ามันจะออกพาสเทลหน่อยอ่าใส่ขาวมาซึ่งสีแดงมันใส่สีขาวมันเป็นสีชมพูเหมือนกันก็เท่ากับว่าไอ้ไอ้ไอ้เขียวเนี่ยกับชมพูนี่สุดท้ายมันก็ มันก็ยังเป็นคู่สีตรงข้ามอยู่ดีนะฮะแล้วก็รู้สึกชมพูเนี่ยไม่แน่ใจไม่อาจจะไม่ใช่มาเจนต้าน่าจะเป็นคล้ายๆ shocking pink มากกว่าด้วยนะ shocking pink ก็โอ้โหชมพูชมพูอ่ะชมพูแป๊ะอะไรอย่างนั้นนะฮะรูปแรกที่เห็นเนี่ย ก็ไม่ต่างจากไอ้ตัวที่ที่ที่ผ่านมาแต่รู้สึกเลวร้ายกว่ากับแบบ กับ กับการใช้สีอ่ะกับการจับคู่สีเลือกสีมาใส่นะฮะแล้วแบบมันไม่ได้มานิดหน่อยไงคือมันมันแซมสีชมพูมันอะทั้งตัวเลยอะหัวไหล่ตูดอะมันแซมใส่ไปหมดเลยอะ เรา เห็นดีไซน์ตอนแรกเราก็พยายามแบบ ไม่โอแต่ว่าหลายๆครั้งเลยที่แบบดีไซน์มันไม่โอเคอะแต่พอได้ดูนะได้เห็น movement เห็น action อะไรแล้วเรารู้สึกว่า โอเคขึ้นเว้ย ผมก็ไปหาดูมัน <laughs> ผมก็ไปหาดูมัน ก็มันมากับไอ้นี่ Demon Demon ร่างที่เป็นแมงมุมมีผ้าคลุมของ อะไรนะฮิโรมิอ่า ก็ดูจนจบแล้วก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นสักเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ยังรู้สึกเอ้ย ก็ยังแย่อยู่นะฮะก็ก็ไม่ไม่ได้ดึงให้อะไรขึ้นมาเลยอะนะ อ่ะแล้วนี่ก็เป็นห้าอันดับมองบนแต่แรกเห็นของเฮเซ Kamen rider ของผมนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจานไม่มีนี่หรอ Decade Complete ยี่สิบเอ็ดไม่มีหรอครับ คือจะบอกงี้ Decade Complete ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ ผมยกให้มันเป็นอะไรที่แบบมันขั้นกว่าแล้วมันขั้นกว่าการมองบนมันขั้นกว่าไม่ปลื้มแรกพบ นะฮะเพราะว่าเราอะไม่ปลื้มแรกพบกับกับ Decade Complete เฉยๆไปแล้วพอเราเห็น Decade Complete ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันกลายเป็นแบบว่า แม่งโคตรเหลาเหย่อะคือแบบมันกลายเป็นการส่ายหน้าแล้วว่าพอเห็นปุ๊บแล้วแบบมันแบบ แต่โชคดีไม่รู้โชคดีเปล่านะเพราะเราเราเจอมันในในตอนที่เราวัยสี่สิบอัพแล้วถ้าเราเจอมันในตอนที่เรายังยี่สิบกว่าหรือสามสิบต้นๆบางทีเราอาจจะตะโกนด่าหน้าจอคอมอยู่แล้วก็ได้เราอาจจะตะโกนด่าใส่คอมพิวเตอร์ไปแล้วก็ได้ว่านี่มันร่างอะไรของมึงวะเนี่ย มันอะ เชื่อไหมก่อนทำคลิปนี้นะผมพยายามไป search นั่งดูรูปมันนั่งดูรูปมันนะ ด้วยความที่หลักๆเราก็เห็นภาพยืนตรงกลางแขนเลยผมก็พยายามหาดูรูปคือเอาจริงๆนะ ใน Fixer มันมีแต่ผมไม่อยากดูอ่ะไม่รู้ทำไมจริงสไลด์สไลด์ไปหลายทีแล้วสุดท้ายก็ไม่แบบมันทำใจไม่ได้กับการที่จะกดเข้าไปดูนะฮะ แล้ว เห็นแล้วก็ได้แต่แบบ จริงๆอยากใช้คำว่าไปอ่าใช้คำว่าสงสาร จริงๆอยากใช้คำว่าสงสารแต่ มันมันกว่านั้นมันกลายเป็นคำว่าเวทนาไปแล้วไม่ว่าจะเป็นทีมงานผู้ออกแบบสูท actor ที่ต้องใส่และดูท่าทางจะขยับก็ยากด้วยนะ หรือแม้กระทั่งคุณมาซาฮิโร่ที่แสดงเป็นซึคาสะก็ตามแต่ รู้สึก เวทนาและสงสารทุกฝ่ายเลยที่ร่วมกันทำมันออกมากันทั้งผมก็ไม่รู้ว่าฝ่ายออกแบบเขาเขาคิดอะไรของเขาอยู่นะหรือว่าเขาอาจจะมุ่งเน้นไปทางฮาหรือเปล่า คือคนที่ชอบก็มีนะก็มีตอนที่ไลฟ์ก็มีคนบอกว่าเนี่ยชอบร่างนี้มากรอให้ Figuarts มันออกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่า ผมหาความชอบไม่เจอจริงๆนะฮะไม่เจอจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่า Decade Complete ธรรมดาเราก็เราก็ได้เป็นหนึ่งฮาแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะได้ฮามากกว่านี้แต่พอ Complete ยี่สิบเอ็ดโอ้โหเอาฮาหนักเข้าไปอีก และคือยี่สิบเอ็ดเนี่ย มึง มึงยัดตรงตัวไม่หมดใช่ไหมมึงต้องเอามาต่อคือลำพังมีการ์ดตัวเองแปะอันนี้อันหนึ่งก็เต็มที่แล้วอ้าวมึงแปะเพิ่มขึ้นไปอีกโอ้โหเป็นแท่นเลยมึงจะบอกมงกุฎก็ไม่เชิงเพราะมึงยื่นมันอย่างกันเรือหางยาวไล่ตรงนี้ไม่พอแล้วผ้าคลุมด้วยผ้าคลุมแล้วก็แบบ ผ้าคลุมก็แบบ ถ้าผมว่าถ้ามันเป็นแบบผ้าผ้ามันมันนะผ้ามันมันเลยอะผ้าที่แบบเป็นผ้าสีเงินผ้าสีทองอะไรก็ได้อ่า Decade Complete ก็น่าจะผ้าสีเงินนะ แล้วเออสกรีนลายอ่ะไปบนผ้า มัน ผมยังรู้สึกดีกว่าการที่เอาการ์ดไปแปะกับผ้าการ์ดแปะโง่ๆอย่างนั้นน่ะ ทื่อๆด้วยอะ มันแบบ โอ้โหมันเหนือคุณมันขั้นกว่าผมไม่สามารถเอามาลงแรง ใน ต่อให้รวมดีไซน์ขี้เหร่เนี่ยมันก็แบบมันก็ทะลุอ่ะมันทะลุอ่ะมันทะลุอันดับหนึ่งไปอ่ะเออนี่คือแบบว่าจุดสูงสุดของความขี้เหร่ดีไซน์ไรเดอร์ที่ผมเห็นมาในชีวิตนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าใครรู้สึกว่าทำไมไอ้ตัวนี้ไม่ติดอันดับเลยแล้วหลายๆครั้งผมก็ไม่ค่อยอยากพูดถึงด้วยก็เพราะงี้นะครับผม ไม่ค่อยไม่ปลื้มอย่างมหาศาลเลยนะเออแล้วก็ไม่รู้จะเอาจุดไหนมาชมมันด้วย <laughs> โอเคและนี่ก็คือห้าอันดับจริงๆแล้วอาจจะสงสัยว่ามันมันจริงๆมันถึงสิบได้นะเพราะว่ามันมีอีกเยอะเลย แต่เรารู้สึกว่าไม่งั้นมันนี่ว่ะ มันเป็นมันอยู่เป็นประเภทเดียวกันอายกตัวอย่างให้อาทิเช่นอ่าร่างใช้พลังรุ่นพี่ของ จี โอ เนี่ยดับเบิลอย่างเงี้ยโอ้เออคือหลายๆร่างเลยนะที่แบบเราดูแล้วเราก็แบบโอ้โอ้โอ้แต่ก็เข้าใจว่าอ่ะอ่ะอ่ะก็ใช้ gadget เนาะเออมันไม่ใช่มันไม่ใช่ร่างหลักอ่ะก็เลยแบบว่าเออเอาเอาแค่ห้าแล้วกันเอาได้ห้าแค่ห้าที่แบบว่า มัน มันไม่อืมมันมันไม่ไหวจะทนนะนะ <laughs> ประมาณนั้นนะนะเพราะอันอื่นแบบ ผมมันไม่ค่อยมีปัญหากับดีไซน์นะคือพี่จะดีไซน์มาก็ก็มาเหอะ ถ้าไม่ขี้เหร่จริงๆอ่ะกูไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ ก็เลยแบบเออเนี่ยห้าเนี่ยที่สุดแล้ว แล้วคราวหน้าเดี๋ยวก็คงจะกลับเป็นสิบใหม่นะซึ่งตอนนี้ก็จดหัวข้อเอาไว้เอาไว้หลายอันมากไม่ว่าทั้งอ่าเป็นเกี่ยวกับเซนไตไรเดอร์อุลตร้าแมนอะไรพวกเนี้ยก็จะทยอยทยอยลงให้เรื่อยๆละกันนะจ๊ะอ่ะโอเค อี พี นี้ไปก่อนละจ้ะ คราวหน้าจะเป็นจัดอันดับของอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปนะจ๊ะแต่ว่าไรเดอร์มาสองแล้วเดี๋ยวอาจจะหยุดไรเดอร์ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวอาจจะไปทำซีรีส์อื่นก่อนละกันนะโอเคนะบ๊ายบาย